บอสโจ จัดชุดใหญ่บึ้ม งาน GALA PREMIERE ภาพยนตร์ คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ รวมตัวคนวงการหมอลำลูกทุ่งเพียบพร้อมลงจอสะพรึงแล้ววันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์แห่งวงการหมอลำกันเลยทีเดียวกับงาน GALA PREMIERE เปิดตัวภาพยนตร์ คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ ผลงานผู้อำนวยการสร้างโดย โจยมนินนามวงศา บอสใหญ่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำกับโดย ใหม่ภวัต พนังคศิริ ที่รวมเอาคนดังในวงการหมอลำลูกทุ่งมาไว้ในงานนี้แบบแน่นๆ บางกะปิซีนีเพล็กซ์ชั้น สาม บริเวณหน้า MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิกันเลยทีเดียวโดยมีแขกรับเชิญเบอร์ใหญ่ ที่ยกทัพกันมาร่วมงานมากมายอาทิคุณสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เอกชัยศรีวิชัย พ่อเอระเบียบวาทศิลป์ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทย นกน้อยอุไรพร นายห้างประจักษ์ชัย ต้องเตทิติ แอนอรดี บอยสิริชัย นุกปาย อีทโปงลาง บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ กุ้งสุทธิราช ออลี่ตติยาและคิมกู๊ดเบิร์นภายในงานนำทีมเดินพรมแดงโดย บอสโจยมนินนามวงศา ผู้กำกับ ใหม่ภวัต พนังคศิริ พร้อมด้วยนักแสดงนำเนคอนฤพล ตูมตามยุทธนา เบลนิพาดา อุ่งอิงรัตนาพร อ่อมแอมละไม การทอสน และน้ำแข็งทิพวรรณที่มาร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ คายอ้อ พร้อมชมมิวสิกวิดีโอประกอบภาพยนตร์ก่อนที่จะถ่ายทอดเรื่องราวความอาถรรพ์ พูดคุยถึงเรื่องราวการทำงานของภาพยนตร์เรื่องนี้ กับเรื่องราวการดำดิ่งสู่โลกเร้นลับของหมอลำ ที่ถูกยึดโยงไว้ด้วยความเชื่อความศรัทธา ในครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ช่วยปกปักรักษาแต่เมื่อมีคน ลบหลู่ ความศรัทธาและผิด คายอ้อ จึงนำไปสู่ อาถรรพ์และหายนะที่ทุกคนคาดไม่ถึงปิดท้ายด้วยเรียนเชิญ คุณสุพนิกาเจียจันพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เอ็ม Studio คุณดวงตาพงศ์วิไลผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการตลาดเดอะมอลล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์และคุณชันยาธำรงวินิจฉัยผู้จัดการใหญ่กิจกรรมการตลาดเดอะมอลล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์พร้อมด้วยผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับนักแสดงและแขกผู้มีเกียรติถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก และไปชมภาพยนตร์พร้อมกันเตรียมพบภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณไม่กล้าท้าทายหรือลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นอีกต่อไปได้แล้ววันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงในคอนฤพลเบลนิพาดาตูมตามยุทธนาอุงอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโจยมนินข่าวเด่นประเด็นร้อน News
อ่าเมื่อวานเห็นว่าไปขึ้นศาลมา
โอ้
เป็นคดีอะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับก็เป็นการคดี
ใช่ครับ
อาญาครับ ฟ้องร้องหมิ่นประมาทครับ
ฟ้องใครอะไรยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
หมิ่นใครคะ
เอ่อน่าจะน่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นเป็นบุคคลที่ที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไร
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
<laughs> เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละมันมีมันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับมันก็ชัดเจนอยู่
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกเขานึกว่าเป็น อดีตภรรยา
<laughs> จริงๆแล้วผมก็ผมก็ไม่ค่อยฟ้องผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับไม่เคยฟ้อง หรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับนอกจากนอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็นอินฟูที่ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เราที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มันมันมัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงง
ใช่ครับ
ฟ้องใคร
จริงๆแล้วก็ เอฟ ซี น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้วซึ่ง ตลอดตลอดเวลาอย่างอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยก็เลยไม่อยากพูดอะครับว่าเป็นใครแต่ เอฟ ซี น่าจะรู้อยู่ครับไม่มี เพราะคลิปมันก็เยอะอยู่อะครับ
เหตุการณ์ที่โรงแรมแล้วแบบบิ๊กสามอาทิตย์ที่แล้ว
โรงแรม
ที่เราไปนอน นอนเมาแล้วเราแบบโดนโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอ่ะ
เออ ใช่ไหมอันนั้นด้วยไหม
เรื่องนั้นไหมหรือว่า
เรื่องนั้นไหมหรือมันมีเรื่อง
อ๋อไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้มันนานแล้วครับผมเป็นเป็นการเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดที่พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าว่าว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าน่าใช่นะฮะ
จุดที่ทำให้บิ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้องฟ้องแล้วแหละ
เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผม ผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลงซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะแล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลงงานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเคเลยเราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไรคะ
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเรื่องเพศสภาพของเราด้วยเรื่องการที่เราจะไป มีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา ถึงถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าทำให้เราเสียเสียหายเสียเสียชื่อเสียงเนาะ
เสียมากๆครับ
มีคุยกันหลังบ้านหรือเจรจากันหลังบ้านไหม
ไม่ไม่คุยครับคุยไม่ได้
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วย
ครบชุดครับฟ้อง
ก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ห้าล้านครับ
เออแล้วก็จะยอมความไหมคะ
ฮะ
จะยอมไหมคะ
ไม่ครับเอาเอาที่ถึงที่สุดครับ
ถ้าเขามาขอไก่เกลี่ย
ที่
ไก่เกลี่ยก็ก็ก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับอ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆเราผมก็หัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิปติ๊กตรงติ๊กตอกมาเราก็อยากหัวเราะ
แล้วพวกพี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
แล้วถามถามอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งกล้องวงจรอะไรอะไรเหล่านั้นน่ะคือถ้าเกิดเรา เราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้น มันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้อง แต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมา แต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถรถของเราแล้วก็ทีมงานของเราเอาไปลงโซเชียลซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตามตามตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีก
เราคิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะเจตนา
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติ แต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่าเนี่ยเราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไม่หมดอ่ะสิตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะอะไรเงี้ยมันมันออกมาแค่ตอนนั้น แต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลย
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูกไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรเงี้ยแบบ
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือมีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้
มันซับซ้อนแค่ไหน
ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
แล้ว
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งที่เขาก็ on social ทำงานตลอด
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ป้าเขาก็บล็อกบล็อกบล็อกช่องทางติดต่อของเรา แล้วก็สั่งว่าติดต่อผ่านแม่บ้านเลยหรือพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค
คือคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการกีดกันเนาะ
เราไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ให้ให้ เอฟ ซี คิดเอาเองแต่จริงๆเราเราไม่อยากไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีอาวันอย่างวันเนี้ยพูดอีกทำไมต้องพูดนะครับเพราะว่าทุกคนถามนะฮะไม่ใช่วิ่งมาพูดเอง
ที่เขาบล็อกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราประกาศขายบ้านไหมคะ
บ้านเราอ่ะจะบล็อกเราเพราะเราขายบ้านเตียงก็ไม่ถูกเนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไปไปขายบ้านเขาอ่ะโอเคถูกต้องแต่ว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วยังมาโดนด่าอีกก็งงอยู่ครับ
แล้วรถ
ตอนนี้
รถคันไหนฮะ
โพสขาย
รถอยู่
ขายเออขายอะไรบ้างตอนนี้ขายบ้านขายรถ
มันไม่มีเงินกินข้าวอะครับมัน
แล้วขายที่ดิน
ที่ดินด้วย
เพราะว่าโดนรถพรีเซนเตอร์ใช่ไหมก็เลยแบบว่าต้องขาย
ใช่ไงพี่ ผมโดนรถพรีเซนเตอร์ไม่มีใครจ้างงานผมผมก็ต้องขายรถขายบ้านกินสิ
เขาบอกว่าเราเอาไปทุบกับบาร์โฮส
แจ้งหน่อย
อะไรนะ
ไปทุ่มกับบาร์
สรุป
โฮสจริงหรือเปล่า
ขายบ้านขายรถขายที่ดิน
อ๋อเราเราเปิดบาร์โฮสจริงๆแล้วเราก็กำลังขยับขยายสาขาอยู่เพราะว่าสาขาของเรามันมันคนมันแน่นทุกวันก็อาจจะมีส่วนนะครับ
มีส่วนที่ขายสมบัติ
ใช่เราจะเอาเงินไปทุ่มผู้ชายอีก
แต่กับภาพที่เราเหมือนชอบทำเหมือนเลียนแบบกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้เจตนาคือเราตั้งใจหรือยังไงครับเพราะต่าง
เลียนแบบกับกับคนอื่นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่กับคนที่
มันเธอถ้า
จริงๆแล้ว
ก็เป๊ะอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วคนก็พยายามจะจับจ้องอยู่แล้วความบังเอิญมันมีอยู่แล้วชีวิตผมแค่งานผมก็เหนื่อยมากๆแล้วถ้าจะไปโฟกัสก๊อปปี้คนอื่นโอ้ยไม่ไม่มีทางครับ
เธอแปรงฟันฉันก็แปรงฟันเธอไปเที่ยวฉันก็ไปเที่ยว
เธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ
ทุกคนก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้ว ใช่ปะ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อแบบ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไขว้กับใครใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ไม่มีศัตรูกับใครครับรักทุกคน
ไม่มีศัตรูแต่เขามีข่าวดีนะครับเราดีดีกับเขาไหม
ใครใครใครดีเราก็ดีด้วยจริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกคน โลกแห่งความสีชมพู แม้ตัวเราเองเราก็อยากอยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้
ก็คือยินดี แทนคำยินดีกับงานแต่งเขา
ครับกับเขาไปเลย
ครับอะไรนะฮะ
ได้แสดงความยินดีกับเขา
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
ก็คือไม่รู้ไม่รู้หรือว่ารู้แต่
ก็เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่ครับ
เขาไม่แต่ไปเที่ยว
ใช่เป็นช่วงนี้ทำงานเยอะเที่ยวเยอะ เห็นข่าวก็กดไลค์ให้ให้ทุกคนถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะนะ
แต่ทางผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะมาแทนที่พ่อใคร
อ๋อก็ดีแล้วครับจริงๆจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะคือลูกผมอยู่กับใครผมก็อยากให้ ให้คนที่ดูแลลูกผมอ่ะมีความสุขมากที่สุดเพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือกินไม่อิ่มนอนไม่หลับลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริงๆเรากลัวเรื่องนี้ในอนาคตไหม
แอบเป็น
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะพอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้
เราเชื่อมั่นในตัวลูกเราว่าแข็ง
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน อาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
แต่ถ้าอนาคตเขามีปัญหาหรืออะไรอยากปรึกษาเรายินดี
ยินดีครับ
เราอยากเราอยากสื่อสารอะไรกับเขาไว้ตอนนี้ไหม
สื่อสาร
เผื่ออนาคต
หาอะไรครับอ๋อหาลูกก็บอกลูกไว้ว่าถ้าลูกอยากรู้อะไรลูกก็มาเปิดดูย้อนหลังดู TikTok เลย
โอเค
กลัวเขาจะเห็นอย่างอื่นนะสิ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราใจร่มแล้วใช่ไหมเพราะว่าได้ทำเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใจร่มแล้วค่ะ
เออจะมีนัดเจอกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
เจอใครครับ
ที่ที่เราฟ้องอ่ะเขามีนัดไกล่เกลี่ย
ต้องรอศาลท่านท่านแจ้งมาอีกทีนึง
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันใช่ปะ
ยังครับ
อันนี้ห้าล้านนี่คือเรากะว่าได้แน่นอนใช่ไหม
มั่นใจชัวร์หลักฐานเด็ด
ผมผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำครับ
แต่ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้
ลดราคาได้ครับลดราคาได้
อ่าเราได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่อารมณ์วันนั้นด้วย
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ห้าล้านเอาไปทำอะไร
ครับเอาไปเก็บไปให้ลูกครับ
อ๋อ
เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก
โอเค
ขอบคุณนะคะ